ค่ะกราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทั้งบ้านค่ะ ค่ะมื้อนี้กะมาพบกับเจคำสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้เจคำสามตัวเต็งก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันกับคุณตาสารคามค่ะ ค่ะคุณตาสารคามนี่เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ไปเฮ็ดงานเนาะค่ะ เพิ่นก็จ้างวันละสองร้อยเนาะค่ะ เพิ่นก็บ่พอใจค่ะ เพิ่นก็เลยออกจากงาน เพิ่นก็เลยไปหางานใหม่ค่ะ ไปหางานใหม่ก็ไปพ้อ วันละสามร้อยค่ะ ค่ะความฝันของคุณตาสารคามสิเป็นจังได เป็นไปเป็นมาแนวใดก็เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาค่ะเฮาก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของคุณตาสารคามพร้อมๆกันเนาะค่ะ
กราบสวัสดีค่ะคุณตาสารคาม
เออสวัสดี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 
สวัสดี
ค่ะ
สวัสดี
จ้าคุณ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีสวัสดี
ตา
คุณตาสวัสดีค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของ คุณพ่อสารคามเนาะ
ค่ะ
ค่ะเพิ่นว่าเพิ่นฝันดีค่ะ เรื่องราวความฝันของพ่อเฮาเพิ่นสิให้แนวทางจังได ก็ฟังไปพร้อมๆกันเนาะฝันว่าจังไดคุณพ่อ
อืม ฝันว่าไป ไปเฮ็ดงาน
ค่ะ
อืมมาบ่มีแนวเฮ็ดไปหาเฮ็ดงานกันนะวะก็เลยไป มานี่ไปเฮ็ดงานก็ไปพ่อคนหนึ่งมา เฮ็ดมาเฮ็ดหยังล่ะมาโอ้ยมาหาทำงานมาแล้วหรอก อ๋อมีงานเฮ็ดอยู่เพิ่นน่ะว่าเฮ็ดงาน เป็นบ่ล่ะโอ้ยถ้าเขาเคยเฮ็ดอยู่ดอกว่า ก็เลยเพิ่นได้รับไว้เฮ็ดงานมัน เฮ็ดได้สองสามมื้อ บัดนี้มาจ่ายเงินบัดนี้ให้มื้อละสองร้อย ค่าแรง
ค่ะ
ให้มื้อละสองร้อยบ่ เฮ็ดงานจังได๋เฮ็ดงานจนว่าที่ให้มื้อละสองร้อยมันแม่นอยู่บ่วะ
ค่ะ
ก็เลย แต่เขาเฮ็ดงานมานี่ก็มีแต่สองอันมีแต่สามร้อยสี่ร้อยนะเฮ็ดทั้งเดือนจนสี่ห้าปีว่ะ
ค่ะ
บัดนี้ก็เลย หนีบัดนี้ หนีอย่างมองเก่านั่น ก็เลยมาเข้าไปในเมืองก็ได้เข้าไปใน ถึงก็เลยพายกระเป๋าได้ก็ย่าง เข้าไปเป็นจังหวัดพุ่นน่ะ
บ่ได้ขี่รถแม่นบ่
บ่ย่าง
ค่ะ
ไปพ่อพ่อผู้หญิงผู้หนึ่งผู้สาวดอกนั่งนั่งอยู่เก้าอี้ ก็เลยถาม อันลาลามีงานเฮ็ดบ่ว่าซั่นดอก อ๋อ มันสิมีพ่อใหญ่เดี๋ยวเดี๋ยวหนูไปถามพ่อบางคนเพิ่นว่ามันได้ขึ้นไปถามพ่อเขาน่ะขึ้นพ่อมันน่ะมันก็เลยว่า
ค่ะ
ก็เลยเพิ่นก็เลยย่างมาหา มาหยังล่ะพ่อใหญ่มาให้เฮ็ดงานน่ะซั่นดอก อัน เฮ็ดเฮ็ดงานเฮ็ดเป็นบ่ล่ะเพิ่นว่าเพิ่นถาม
ถามอีกส่งเก่า
เออว่าก็เป็นอยู่แล้วว่าเฮ็ดงานมานี่จนว่าเฮ็ดไหวบ่โอ้ยผมเฮ็ดประจำเฮ็ดงานว่าบ่ได้ย้านดอกว่า
ค่ะ
ค่ะ
เฮ็ดทางด่วนยังเคยเฮ็ดจนล้าว่า เอาเอาอันลองเบิ่งว่าเดี๋ยวสิให้ค่าแรงมื้อละสามร้อยพะนะว่า เออจังซี่ใครคิดว่า
เพิ่นรับไปเฮ็ดงาน
ค่ะ
เออ
เลย
รับเฮ็ดงานให้มื้อละค่าแรงมื้อละสามร้อยเออจังซี่คืออยู่ว่ามื้อละสามร้อยเอาก่อนว่า
ค่ะ ค่ะ
ดีใจขึ้นมาอีก
เออ ก็บ่โดนก็รับเพิ่นก็รับเฮ็ดงานกับหูเมียเลย
อืม
ที่ที่ที่พ่อว่าไปทำงานนั่นได้ได้เว้ารายวันกันบ่ผู้ที่เพิ่นให้สองร้อย
บ่ได้เว้าจักหม่องเลย
บ่ได้เว้าจักหม่อง
เออมีแต่เพิ่นน่ะมีแต่เขาให้เลย ที่แรกเขาที่แรกก็บ่ได้ถามกันแต่ว่าเขาให้มื้อละสาม สองร้อยบัด
อืม
ก็เลยเฮ็ดได้สองสามมื้อเขามาจ่ายค่าเลี้ยงมื้อละสองร้อยก็เลยปะหนีไปเฮ็ดหม้องใหม่ก็น่าว่าค่าเลี้ยงมื้อละสองร้อยมันบ่แม่นดอกว่า
ว่ามันถือก็เลยหนี
ค่ะ
เออ
แต่ว่าได้จักบาทแบบนี้
ฮะ
เพิ่นจ่ายจะมาจักบาท
มันจำบ่ได้แต่ว่าเพิ่นคิดให้เป็นเป็นรายวันมื้อละอันสองร้อยจังซี่นะ
มันละสองร้อย
เออมื้อละสองร้อย
ค่ะ
แต่ว่าแต่ว่าฮู้ว่ามันถือก็ได้บ่เฮ็ด
เออก็เลยบ่เฮ็ดเลยย้ายไปหม้องใหม่
จำนวนเงินเพิ่นให้นั่นก็
มันก็เฮ็ดสามมื้อเพิ่นก็สิให้ประมาณห้าหกร้อยนั่นล่ะแต่ว่ามันจำบ่ได้นะเพิ่นก็จ่ายมื้อละสองร้อยเลยจังซี่สามมื้อจังซี่นะเฮ็ดได้
ค่ะ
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 สามมื้อบัดนี้ก็เลยย้ายไปหม้องใหม่เพิ่นก็เลยรับไว้เอาเฮ็ดอันที่คันเฮ็ดงานเป็นก็เฮ็ดเที่ยว่าให้มื้อละสามร้อยเพิ่นว่าจังซี่
ค่ะ อืมค่ะ
อืมบ่โดนกับเมียจังซี่นะ
ค่ะ
เมื่อเลย
เออเมีย
ห่วยสิเอาเป็นเลขตัวใดล่ะคุณตาบาด
จังว่าว่าสิซื้อสามศูนย์บ่คิดว่าสามศูนย์นี่แล้ว
โอ้สองศูนย์สามศูนย์นี่บ่คุณตา
เออ
โอ้ ค่ะโอ้คุณตาสารคามว่าสองศูนย์สามศูนย์เนาะ
เพราะมันผู้นึงให้สองร้อยคันว่าศูนย์ศูนย์มันสิมันสิออกมา
ค่ะ ผู้หนึ่งสองร้อยผู้หนึ่งสามร้อยเนาะ
เออผู้ที่เรียกเขาให้สามสองร้อยก็เลยหนี
ค่ะ
ไปมองไม่ก็เลยไปมองที่สองนี่เขาก็ให้สามร้อยบัดนี้ก็เลยอยู่เฮ็ดนำเขา
อืม ค่ะ
บ่โดนกับเมีย
คุณตานี่อายุเท่าใดตอนนี้คุณตา
เท่านั้น ก็หกหกหกเจ็ดนะ
หกหกหกเจ็ด หกสิบหก
โอ้เจ็ดเจ็ดหกเจ็ดหกเจ็ดเจ็ด
เจ็ดหกเจ็ดเจ็ด
เออ
อ๋อค่ะ
เจ็ดสิบหกอย่างก็เจ็ดสิบเจ็ด
เจ็ดสิบหกอย่างเจ็ดสิบเจ็ดเนาะโอ้คุณตาสารคาม
อืม
ใส่หมวกทหารแบบเท่เลยเนาะคุณตาเนาะโอ้ยค่ะ อายุเพิ่นเจ็ดสิบเจ็ดปีเจ็ดสิบหกอย่างเจ็ดสิบเจ็ดเนาะคุณตาเนาะคันมักนี่มักตัวใดระหว่างสองศูนย์สามศูนย์นี่คุณตา
อืม มักมักตัวสามศูนย์ละ
มักสามศูนย์นี่แห้งโอ
เออ้
ค่ะ
สองศูนย์สามศูนย์
บาทนี้มีตัวเลขตัวใดสิเพิ่มเติมอีกบ่คุณตา
บ่
เลขมักในใจมีบ่
โอ้ บ่มีเนาะ
เออ
ค่ะ เลขมักในใจก็บ่มีเลย
อืม
ฝันซ้ำนี่เลยบ่คุณตา
ซ้ำนี่ซ้ำนั่นน่ะ
ฝันต่อวิกบ่ได้ฝันบ่คุณตา
บ่
โอ้บ่ได้ฝันเนาะค่ะ คุณตาสารคามว่าบ่ได้ฝันค่ะท่านผู้ชม มักสามศูนย์อายุของคุณตาสารคามเนาะบาดนี้ก็หูเมื่อตื่นเลย
หูเนี่ยตื่นได้แล้ว
ในความฝันนั่นไปถามเหตุงานเขานั่นเป็นช่วงตอนที่เจ้าของเฒ่าหรือหนุ่มคุณตา
ก็ทำนี่ล่ะ
ก็ส่ำนี้เลยแบบนี้เลย
ไปนี่ เออ
อืม
โอ
เออ
ค่ะ
้
ก็ได้เว้าอยู่ไปเดี๋ยวสมัยเป็นหนุ่มบันไปเฮ็ดทางด่วนกันมื้อละสามร้อยสี่ร้อยวะ
ค่ะ โอ
สิมาให้สองร้อยหนี
้
แล้วว่า
หลีกบ่เอาดอกว่าติคุณตา
เว้าเรื่องว่า
โอ้ย ค่ะ
ก็เลยไป
แต่ว่าคันสมัยคุณตาเป็นหนุ่มนี่ให้มื้อละสามร้อยสี่ร้อยถือว่าแพงเดะเนาะ
เออ
ค่ะ
ค่าแรงเนาะ
โอ้ยตะกี้กับมื้อละสี่ร้อยขึ้นก้อนหมู่ซ้ำ
ค่ะ
โอ
อืม
ค่าแร
้
ค่ะ
งพอมันขยันนะเฮ็ดงานน่ะ
ค่ะ
อืม
คุณตาสารคามนี่เป็นคนขยัน
เออ เออแบกเล็บแบกหยัง
หัวหน้าเลยให้เบี้ยขยันเลย
อืมตัดแบบเป็นหยังหัวหน้าเพิ่นมาตามหมอดเฮียนปีติ
โอ
หัวห้น้าต้อม
ค่ะ ค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็อายุหลายแล้วเนาะคุณตาเนาะก็เลยเซาเนาะ
ไปเฮ็ดแต่สมัยทางด่วน เออ มันก็เลยลูกไปเฮ็ด
ค่ะ
คุณตาสิกันบ่สี่ศูนย์
บ่
บ่กันเนาะ
คุณตาก็
อืม
มักซ้ำนี่เนาะ
คุณตาเพิ่นบ่มัก
เออ
ค่ะ
ค่ะเรื่องราวความฝันของคุณตามีหยังเพิ่มเติมบ่ค่ะ
มีทำนั่นมีทำฝันล่ะ
ซ้ำนี่เนาะค่ะเนาะค่ะ ขอบคุณแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทั้งบ้านของเฮาได้รับชมรับฟังกันเนาะค่ะ
เออ อืม นอกนอกจากเพิ่นน่ะใกล้ๆมือเบิ่งหามันฝันไหมเบิ่ง
ค่ะจั่งมาติดตามอีกเนาะคุณตาเนาะค่ะ
เออใกล้
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
ๆมือมื
ะ
ขอบคุณค่ะ
อจักมือสองมือเด้อจัก
นี่เขาก็มาสรุปตัวเลขของคุณตาสารคามค่ะ
จังมา
คุณตาสารคามนี่เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ไปเฮ็ดงานค่ะท่านผู้ชม ไปเฮ็ดงานเข้ากระจ้าง วันละสองร้อยเพิ่นว่าเนาะค่ะ ค่ะ คุณตานี่ก็บ่พอใจเพิ่นก็ออกไปทำหมองใหม่เนาะค่ะหมองใหม่เพิ่นก็ให้วันละสามร้อยค่ะ ค่ะ ตัวเลขของคุณตาสารคามนี่ก็ สองศูนย์สามศูนย์ อายุคุณตานี่ก็เจ็ดสิบหกอย่างเขาเจ็ดสิบเจ็ดค่ะ วันที่สิบหกสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ ก็ให้ท่านผู้ชมมาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล โชคโชคมันมันนำนำรวยๆเฮ่งๆ ปังๆ ไปกับความฝันของคุณตาสารคามค่ะ ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทางบ้านของเฮาได้รับชมรับฟังเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เจ้คำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพอกันไหมสวัสดีค่ะ